อ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานเอราวัณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็มืดแล้ว แล้วเรากำลังเตรียมปาร์ตี้กัน
บาร์บีคิว
เราเดินไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเร็ว โอ้ย
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะกำลังก่อไฟกันอยู่ค่ะ
ที่เป๋าตังกูอยู่ไหน
ค่ะ
เตรียมเผาบ้านใช่ไหม
เรามีแต่ดาราเท่านั้นเลยนะคะ มีเจคอบ มียุนเจซ
คนไหนเจคอบ คนไหนเจคอบ
คนนี้ค่ะ
มืดมาก
เฮ้ยเหมือนนะเหมือนนะ
คนนี้คือพี่แอนทิติมาค่ะ
ชื่อพี่แอนที่ติมาปฏิสนธิครับ
ส่วนคนนี้พี่แฮกิตค่ะ
แค่จิตไปลดความอ้วนมานะ
หันหน้าหน่อย
อันนี้พี่เสกค่ะ พี่
โอ
พี่เซ
เสก
้ย
เดี๋ยว
หากว่า
เสก
คืนนี้เปิดคอนเสิร์ต
เธอผ่านมาได้ยิน
เออ
เรื่องใหญ่แล้วค่ะ
มึงกูอยากฟังเพลงอันเนี้ย
จบค่ะ
ฝนตกที่หน้าต่าง
เหลืออีกคนนึงยังไม่จบ
ร้อยเป็น
อ๋อ พี่ต้น พี่ต้นค่ะ
วันนี้ฝนตก
เป็น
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 เป็นขี้ข้าครับ
ไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่
แก่
Mr. University of
Universe ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วย
สวัสดีค่ะ
Miss University of Universe ค่ะ
ไปแล้ว ตัดข้ามตัดข้าม
ว่าคนนี้เป็นนี่ไม่เหรอ
เฮ้ย เราขึ้นไปดูบนบ้านกันบ้างไหม
มึงดูดิ
ไป
มึงกูกำลังจะเมจิก นี่
อันนี้คือความไร้สาระของแฮกิตนะคะข้ามไป
มิงกาเดีย
กิจ
ค่ะ
ให้เกียรติด้วยค่ะ
แฮกิจ
ไปขึ้นบ้าน
ใช้เวทมนต์ไม่เป็น
ไป
กัน
นะคะ
ขึ้นบ้านค่ะ
ขึ้นบ้าน
ตั้งเสือเลยตั้งเสือเลย
โอเค
โอ้โห ตูด
กูนึกว่ามันกดมา
ไม่ค่ะ
ถอดรองเท้าด้วยนะ ถอดรองเท้า นี่ขึ้นมาบนบ้านแล้วลานใหญ่มาก
นี่ก็เป็นพระราชพระราชวังของพวกเรานะคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะยุงเยอะเชิญเข้าค่ะยุงเยอะตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็กับส่วนที่อีกส่วนหนึ่งนะคะกำลังเตรียมเนื้ออยู่ค่ะ เราไปดูกันดีกว่า
ทำอะไรกันอยู่
มีแป้งค่ะเพื่อนแป้งเพื่อนต้องปลาแล้วก็เพื่อนตีนานะคะ
วันนี้เมนูของวันนี้คืออะไรคะ
ปลาสองเมนูค่ะ
ตอบ ตอบ
เมนูนี้คืออะไรคะ
ตอบค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หมู
หมูหมักค่ะ หมูหมักหมูหมัก
หมูปากค่ะ
อ๋อหมูมาก
เพื่อนตีนานี่เขาเปลี่ยวนะคะ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เปลี่ยวแล้วอ่าดูน้องปรางค่ะ เป็นพี่เลี้ยงหมาอีกคนนึงแล้วนะคะ
จ้างมาเลี้ยงโดยเฉพาะ
เป็นน้องสาวของแป้งนะคะ
หน้าตาเหมือนกันมาก
อ่าไข่เตี้ยนี่ อันนี้แม่บ้านค่ะใช้มาทำความสะอาดบ้านนะคะ
เดี๋ยวต้องถูบ้านกวาดพื้นด้วยนะ
ใช่ไป
วันนี้เราหน้าที่ทำอะไรคะ ดูไม่มีอะไรให้ทำเลยค่ะ กิน
เลี้ยงหมา
นี่แดกไส้อั่วหมดไปแล้วถุงหนึ่งนะคะเนี่ย
เหี้ย
อ่าตอนนี้นะคะ
ห้องนอน
เอาเอาตายตายตายลืมลืม
ไปห้องนอนกัน
ไม่ได้ค่ะล็อก อ้าว ให้จิกกี้อยู่ อ้าวฝั่งนี้แล้วกันค่ะ
อ๋อ
มีสองฝั่งค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
คุณชายจัดหาห้องให้พวกเราอย่างดีมากเลยนะคะ
เราได้ที่นอนจากคุณเชียงค่ะ
คุณอาอา
อาชัย
คุณอาเชียง
ไอชิองนะครับ
อาเชียง
นี่ห้องละสี่คน
อาจจะงงนะคะ คิดว่าคุณอาเป็นคนเกาหลีแต่เปล่าค่ะคุณอาเป็นคนไทย
พัดลมพัดลม
เย็นมากค่ะขอบอก
ไม่มีแอร์นะคะ
เย็น
แต่อากาศนี้หนาวมากเหมือนอยู่ลอนดอน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรนอกจาก
แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องไปปูเสือแล้วค่ะ
ขอจบจบรายการก่อน
มาจบรายการ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอจบรายการ สวัสดีค่ะ
บาย